พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
คำกริยา คำกริยา คือ คำที่แสดงอาการ แสดงสภาพ หรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนาม ซึ่งเป็นประธานในประโยค คำกริยาที่นักเรียนควรรู้จัก คือ 1. คำกริยาอกรรม 2. คำกริยาสกรรม คำกริยาอกรรม เป็นคำกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัว ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เช่น นกบิน เธอยิ้ม นักกีฬาวิ่ง คำกริยาสกรรม เป็นคำกริยาที่มีใจความไม่สมบูรณ์ในตัว ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เช่น น้องถีบรถจักรยาน แมวกินปลาทู ชาวนาสวมงอบ ชนิดของคำกริยา คำกริยาอกรรม คำน่ารู้ กระโดด ขยุกขยิก เจ็บป่วย เฉยเมย เสียวไส้ ยิ้มแย้มแจ่มใส ชนิดของคำกริยา คำกริยาสกรรม คำน่ารู้ หยิบ คาดคั้น จำกัด พัฒนา ประชาสัมพันธ์ นะครับ